สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube อีสานบ้านข่อย channel นะจ้ะจ้าพี่น้องมื้อนี้กะสิพามาเบิ่งต้นหมักทุเรียนนะจ้ะต้นหมักทุเรียนของเฮาทุเรียนหมอนทองนะจ้ะปลูกอยู่ในเขตภาคอีสานจังหวัดอุดรธานีนะจ้ะนี่ ทุเรียนหมอนทอง ได้เกือบปีแล้วล่ะจ้ะน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งว่าปลูกเดือนไหนเนาะจ้ะทุเรียนหมอนทองที่เราได้ทำการปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิงพามาเบิงพัฒนาการจ้ะพี่น้อง ต้นเขาก็สูงเลยสแลมเป็นสามคืบสี่คืบแล้วจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะบ่คิดว่าจะรอดได้พี่น้อง แต่ก็ยังรอดก็ถือว่าใช้ได้เนาะจ้ะแตกยอดประมาณสามยอดแล้วจ้ะทุเรียนภาคอีสานก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะใบก็ถามว่างามไปก็ยังบ่งามปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าเห็นใบของเขาเจ้านี่อุ้ยใบเหลี่ยมมันวาวเลย อันนี้เราก็ใช้พวกน้ำหมักเนาะจ้ะในการรดในการให้อาหารก็เป็นพวกน้ำหมักปลาพวกไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจั่งซี้เนาะจ้ะทุเรียนภาคอีสานนี่เราจะปลูกแบบว่ายกโคกเด้อพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ นี่จะเป็นโคกของเราจ้ะประมาณนี้จ้ะพี่น้องเฮาลงทุนซื้อดินเป็นรถมาถมเลยจ้ะเพราะว่าดินนาเรานี่ใช้บ่ได้ดินมันบ่มีคุณภาพปานใดเนาะจ้ะก็เลยซื้อดินเป็นรถมาถม ยกโคกเป็นโพนให้เขาเลยจ้ะยกโคกให้มันสูงเพื่อที่สิบ่ให้น้ำขังนะจ้ะนี่ต้นนี้ก็ใช้ได้ถือว่าโอเค เดี๋ยวสิลงรูป before กับ after ให้เบิ่งเด้อจ้าว่าสิประมาณใดเนาะจ้ะทางนี้ใบมันหนาเพราะว่าตอนนั้นมุงสแลมแล้วแดดมันส่องเข้าทางนี้หลายเฮาความรู้เฮายังบ่หลายเนาะจ้ะก็เลยลองผิดลองถูกไปก็สังเกตเบิ่งว่าทางใดที่มันร่มร่มหลายนี่ใบก็สิบ่ค่อยดกเนาะจ้ะแต่ทางนี้แดดแสงแดดส่องถึงก็ใบดก แต่ตอนนี้ต้นเขาแข็งแรงเต็มที่พร้อมที่สิรับแสงแดดแล้วเฮาก็เลยเอาสแลมออกเนาะจ้ะก็จะประมาณนี้ ช่วงบางหนึ่งนี่เจอพายุกิ่งนี่เอนไปทางเดียวกันหมดเลย แต่เขาก็ยังกลับคืนมาอยู่ในทิศทางของเขาได้อยู่เนาะจ้ะก็จะประมาณนี้ยอดแตกออกมาหลายคักแล้วจ้ะนี่ยอดเก่านี่พี่น้องสังเกตเบิ่งลำมันสิบ่คือกันเด้สีอันนี้สียอดเก่านี่แต่กี้ยอดมันสิอยู่ประมาณนี้ละจ้ะตอนนี้ก็แตกออกมาหลายคักแล้ว ประมาณนี้ได้แล้ว นี่ มีความรู้สึกว่ายอดมันสิมาอีกแล้วพี่น้อง ยอดซีก็เริ่มสิมาอีกแล้วจ้ะ ตอนนั้น ยอดข้างบนมันโกง เพราะว่ามันติดสแลมเนาะจ้ะ เราก็เลยเอาสแลมออก เขาก็เริ่มแตกยอดขึ้นไปได้หลายแล้ว ทางข้างเรานี่ก็จะเป็นอัน สวนแก้วมังกรเนาะจ้ะ ก็สีรกๆแหน่ บ่ค่อยมีเวลาดูแล ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงอิหยังบุนี่พี่น้อง สุกหอมหวานแซ่บแซ่บ จ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ สวนของเรามื้อนี้ก็มาอัปเดตต้นทุเรียนให้เบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นแบบใดว่ามีพัฒนาการหลายส่ำใดแล้ว นี่พี่น้องตอนปลูก ลำมัน สิประมาณท่อนี่ล่ะ นี่ เบิ่ง อันนี้ก็เริ่ม เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะ เริ่มใหญ่กว่าเก่าหลายเติบแล้ว ของจริงใหญ่กว่ากันบักหลายเลยจ้ะพี่น้อง นี่ยอดเพิ่นเห็นบ่ ตรงเสียบยอดเพิ่น ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะ คิดว่ารอดแล้วล่ะ ทุเรียนต้นนี้ ก็สิ ได้ลงปลูกต้นอื่นบัดทีนี้ เพราะว่าต้นนี้เราทดลองเบิ่งซื่อว่าเราเฮ็ดวิธีนี้แล้วมันจะเป็นแบบใดเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube อีสานบ้านข่อย channel หรือเพจ Facebook บ้านสวนวชิราภรณ์แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปในการพัฒนาตนเองต่อไปแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า
กด
กด
ไลค์กดกดแชร์กดกระดิ่งกดกระดิ่ง ดิ้ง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 